สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ <coughs> หลังจากที่ไปงานประกวดที่เชิงเทรามานะครับ ก็ได้ พระมาจำนวนหนึ่งครับ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ สวย สวยกิ๊บเลยรุ่นสุดท้ายนะครับ รุ่นสุดท้ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เหรียญรุ่นกฐินนะครับ รุ่นสุดท้ายบาง <coughs> บางข้อมูลนะครับก็ว่าทัน เพราะหลวงพ่อเสกก่อนหน้านี้นะครับ บางข้อมูลก็ว่าไม่ทันนะ บางข้อมูลก็บอกทันนะครับ ก็ นะเอาว่า ชอบก็จัดนะครับ ไม่ชอบก็ แต่ว่าเหรียญแท้นะ แต่ว่าข้อมูลเขามี สองข้อมูลนะครับ ว่าแท้หรือไม่ทัน เอ้ยไม่ใช่ ทันหรือไม่ทันนะครับ บางท่านก็ว่าทัน บางคนก็ว่าไม่ทันนะครับ นะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทสภาพสวยแชมป์ แต่เขาเล่นกันนะ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยนะครับ หนึ่งพัน เก้าร้อยบาทสำหรับปลายทาง โอนพันแปดปลายทางพันเก้า นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู ของเกมีนะครับ จำ ใบหน้าหลวงปู่ให้ดีๆ ต้องชัด นี่นะครับ ต้องชัดคม เส้นผมเส้นอะไรต้องคมชัดแบบนี้นะครับ นะ อ่ะ ไปยาวๆ นี่แดงแรงเลยนะครับพี่แดงแดงเลยนะครับ เมตตามหาลาภเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นเมตตามหาลาภปีสี่ศูนย์ นะครับ ผิวไฟแดงๆ นี่นะครับ สวยๆเลย โดดเด่นเรื่อง เมตตาค้าขายนะครับ โชคลาภ นะสำหรับหลวงปู่หลิวนะครับ นี่นะครับ ผิวไฟแดงๆ อุ้ย ตามซอกนะครับ ผิวไฟแดงๆตามซอก นี่นะครับ นะ นี่ครับตัวตัดนะครับ นี่นะ แปดร้อยบาทนะครับ แท้ทันแดง สภาพแดงๆนะครับ แปดร้อยบาท โอนแปดร้อยไปทาง แปดร้อยห้าสิบบาท นะครับ ไปแบบเร็วๆ นี่นะครับ ปิดตา ปิดตาหลวงบ่อวิไอ้ผิด ปิดตาออกวัดบ่อวินนะครับ เนี่ย เรื่องกับแสงอ่ะ ปิดตานะครับ ออกวัดบ่อวิน นี่ครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ นี่หลังแบบแล้วหายากนะครับ สำหรับปิดตาหลังแบบจะหายากนะครับ ปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ เอา แปดร้อยนะครับ โอนแปดร้อยไปทางแปดร้อยห้าสิบ นี่นะครับ นี่นะ พระทุกองค์รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับ ฝันว่าเก๊เอามาคืนได้เลย <coughs> นี่เป็นปิดตานะครับ หลวงปู่เฮียงนะครับ วัดป่า ปิดตาหลังสังกัจจายนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ นี่นะ พุทธคุณท่านก็นะครับ ครบเครื่องนะครับ นี่นะ เมตตาค้าขายโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ มาหมดมีหมดครบนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ เอาห้าร้อยนะครับ โอนห้าร้อยไปทางห้าร้อยห้าสิบ มีสององค์นะครับ นี่องค์หนึ่ง เนี่ย ราคาเดียวกันนะครับ โอนห้าร้อยไปทางห้าร้อยห้าสิบ นี่ นี่นะครับ หลวงปู่เฮียงวัดป่านะครับ เหรียญเสือน้อยนะครับ สภาพสวยๆ นี่นะครับ เสือน้อยต่อโค้ดนะ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่ต่อโค้ดตรงนี้ นี่นะครับ นี่นะต่อโค้ดตรงนี้นะ สภาพ เขาเขาเลี่ยมทองมา นี่นะครับ ผมจะซูม นะครับ จะมีเส้นแตกเห็นไหมครับ ตรงยัน ทุกเหรียญนะ ทุกเหรียญนี่นี่นี่เห็นไหมจะมีเส้นแตก จากยันไปหาขอบเหรียญนะครับเห็นไหม นี่นะครับ อ่าเนี่ยซูมให้ดูชัดๆนี่นี่นี่ เห็นไหมครับ จะมีแทบทุกเหรียญนะ อ่า ดูอย่างนี้กันเลยนะครับ นี่นะ ดูง่ายสบายตา นี่นะครับ โอนนะครับอ่ะ โอนพันเจ็ด โอนพันเจ็ดไปทางพันแปดนะครับเสือน้อย นะครับต่อโค้ดชัดเจน นะครับ อืม พัดยศ สวยกิฟนะครับ บล็อกอุ้มดาวนะครับนิยม ดาวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่ดาวอยู่ตรง นี่นี่ตรง ตรงมือข้างบนมือนี่ครับเป็นดาว เห็นไหมครับนี่นี่ นี่นี่นี่ผมซูมให้ดู ปึ๊บนี่เนี่ย เห็นไหมครับนี่ อ่ะอยู่ตรงมือนะนี่ นี่ครับอุ้มดาวอยู่ตรงมือนะครับ เหรียญรูปไข่นะครับ คมๆสวยๆนี่นะครับ อืม เมื่อช่วงแรงๆหมื่นกว่าบาท ช่วงแรงๆหมื่นกว่านะครับ ตัวตรงตัวตัด ตอนนี้ไม่ถึง นะครับ ตัวตัดจะเป็นอย่างนี้นะรุ่นนี้นะครับ นี่เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับจำให้แม่นเลยด้านนี้ พลิกมาด้านนี้นะจะเป็นอย่างนี้เลยนะตัวตัด นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะ นี่พลิกมาปุ๊บจะเป็นลักษณะนี้ อย่างนี้แท้เลยนะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยแท้เลยเนี่ย นี่นะครับจดจำให้ดี ตัวตัดนะครับ พลิกปุ๊บ จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ แท้เลยอย่างนี้ อืม เอา เหรียญนี้เอา เท่าไหร่ดี อ่า โอน โอนแปดพันห้า โอนแปดพันห้านะครับไปทาง ไปทางเก้าพันเอา มัน โอนแปดพันห้าไปทางเก้าพันนะครับเพราะว่ามันโดนหักภาษีเยอะตามยอดนะ นะครับถ้าถ้าปลายทางมันจะโดนหักหักภาษีเยอะ เขาจะหักขนส่งก็จะหักเราเลยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากยอดเรา นะครับมันก็เลยต่างกันนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับถ้าโอนก็แปดพันห้า นะครับผม นะ กิบดูง่ายๆเลยนะเนี่ย ขอบพลิกมาอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะ ด้านนี้นะพลิกเนี่ย ปั๊บพลิกมาต้องเป็นอย่างนี้นะ ตัวตัดต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ย นะ ด้านนี้ก็จะตัดหยาบๆขาดขาดครึ่งทีเดียว นะครับ อืม ก็นะครับมีประมาณนี้นะครับอ่า แล้วก็ เหรียญชน อันนี้นวะนะครับ เนื้อนวะมีจานนะครับมีรอยจานนะครับ เนื้อนวะโลหะ นี่นะครับ ปีสามศูนย์นะครับชนประทานขุดสะ เนื้อนวะสวยๆนะครับ มีรอยจานนะครับ ต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ด้านบนหัวนี่ครับต่อโค้ดตรงนี้ นะ เอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท โอนหกร้อยไปทางหกร้อยห้าสิบ ปีสามศูนย์นะครับ ชนประทานขุดสะ นี่ครับปีสามศูนย์เนื้อนวโลหะ นะ พ่อแดงนะครับ สภาพโอ้ยสวยแชมป์เลยนะ หลวงพ่อแดงนะครับ นี่นะครับ เหรียญจปรนะชื่อสั้นๆเหรียญจปร เป็นบล็อกนี่ครับหลังขีดนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้ นี่นะ เห็นไหมครับ อุ้ย เดี๋ยวให้ดูนะครับมันจะมีเส้นขีด ที่มาของว่าหลังหลังขีด นี่นี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดู ครับ มันติด นี่ถ้าดูตาเปล่าจะเห็นนี่นี่ครับ นี่นะครับมันมีเส้นขีด ยาวเลยนะ เนี่ยเขาขีดยาว เนี่ยช่วงนี้ครับ อ่า ขีดยาวลงมาเลยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยลงบาง อืมถ้าใครตาดีๆจะเห็นเนี่ย เนี่ย ผ่ายันลงมาเลยนะครับเป็นเส้นบางๆนี่เห็นไหมครับ ยันอะไรเลขหกกับเลขสามเนี่ยเห็นไหม ข้างเลขหกกับเลขสามเนี่ยมันจะมีเส้นคมๆ เส้นคมๆเส้นหนึ่งนะครับยาวขีดยาวลงมา ด้วย นี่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 อ่ะ เห็นไหมครับ หลังเลขหกกับเลขสามเนี่ยมันจะมีเส้นขีดยาวลงมาเลยนะทะลุ เนี่ยทะลุทะลุเลขหนึ่งเลยนะ นี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับ อ่านี่นี่นะครับพี่ เขาเรียกว่าหลังขีดเนี่ยครับนี่ที่มาของหลังขีดนิยมนะครับ นะ เหรียญ บล็อกนิยมหลังขีดนะครับ นี่นะ เหรียญนี้เอา โอน สองพันเก้า นะโอน สองพันเก้าร้อย ไปทาง สามพัน บาท วิ่งวิ่งเลยนะครับวิ่งวิ่งนี่ดูตัวตัด วิ่งวิ่งเลยนะ นะ นะครับ นะ ซ้ำอ่าอีกอีกองค์หนึ่งแล้วกันนะครับ อีกองค์หนึ่งแล้วกัน นะครับนี่ออกวัดเอี่ยมนะครับหลวงปู่ทวดออกวัดเอี่ยมวรนุชปีศูนย์หก ทองแดงผิวไฟ นี่ให้ดูชัดๆนี่นะครับ เอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับพี่ๆทุกๆท่านนะครับ พิธีปลุกเสกโอ้ใหญ่นะครับ เกจิชื่อดังมาเยอะนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค อาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ โอ้หลวงพ่ออะไรหลวงปู่ดูวัดสะแกหลวงพ่อกวยนะครับ มาเยอะนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีอะไรแบบนี่มีมามาหมดนะครับ อ่า นี่นะโอ้เป็นเหรียญที่น่าใช้มากๆนะครับราคาไม่แพง มีประวัติการสร้างชัดเจนนะ นี่นะครับ หกร้อยบาทนะครับ โอนหกร้อยบาทผิวทองแดงผิวไฟนะครับ ปลายทางหกร้อยห้าสิบนะครับผม เบอร์โทรเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพี่ๆ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรมาสอบถาม หรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นะ รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับ นี่ก็เดี๋ยว ที่เหลือก็รอขึ้นวันหน้าแล้วกันนะครับ ที่เหลือรอขึ้นวันหน้ามันมีเหลือไม่เยอะ นะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณนะครับที่ นะเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ และกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยว จะมีพระ นะครับมาแบ่งปันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ